เรากำลังขับไปอีกจุดหนึ่งนะครับ ลองดูวิวด้านท้ายรถของเรานะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวแคมป์นะครับ แล้วก็ชาว campervan ด้วยนะครับ อยู่กับ UI Camper นะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ เราจะ วันนี้เราจะไปไร่ภูชนินทรนะครับ จังหวัดกาญจนบุรี
มันจะอยู่บนเปลือก มันจะอยู่บน
ตอนนี้เราเพิ่งออกจาก มังคุดฟาร์มนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรี ต่อไปเราจะเป็นเป็นกางเต็นท์นะครับ เพราะว่าที่ที่เราจะไปเนี่ยมันจอดนอนไม่ได้นะครับ โอเคครับ บรรยากาศจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ก่อนจะไปรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอช่อง UI Camper ให้ด้วยนะครับเราใกล้จะถึงแล้วนะ เหลืออีกประมาณ แปดร้อย เมตร นี่เป็นการปีนเขาครั้งแรกนะครับ หลังจากที่เราได้รถคันนี้มา ยังวิ่งได้ดีอยู่ครับ ปีนเขาได้สบายเดี๋ยวต้องไปลองภูทับเบิก ทางที่เราเข้ามาเนี่ยมันจะผ่านน้ำตก น้ำตก น้ำตกอะไรนะ น้ำตกเอราวัณนะครับ
แล้ว
มาตาม จี พี เอส ได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวหลง มาถึงแน่นอน ตอนนี้เราเอาเต็นท์แล้วก็เก้าอี้มาวางไว้นะครับ แต่ยัง ยังไม่กางนะครับ เพราะว่า แดดนี่ร้อนมากเลยนะครับ ดูแต่ละ แต่ละจุดที่ให้กางเต็นท์นะครับ แดด แดดมาก ไม่มีร่มของต้นไม้เลยนะครับ ต้องรอช่วงเย็นๆนะ รอให้ แดดมัน หมดไปก่อนนะ เดี๋ยวค่อยมากาง ถ้าใครจะมากางที่นี่เนี่ย ถ้าจองเป็นแบบแคร่ไว้นะครับ ก็ น่าจะเอาไปเที่ยวก่อนครับ สักเย็นๆค่อยแวะเข้ามากาง เรากำลังขับไปอีกจุดหนึ่งนะครับ เพราะว่า ภูชนินทรมัน ที่จอดรถกับที่กางเต็นท์มันไกลมากนะ ขี้เกียจขนเต็นท์นะครับ แล้วก็พวกของ ของเราเยอะด้วยนะครับ ก็เลย ก็เลยย้าย เปลี่ยนที่ใหม่
ไม่มีรถเข็นด้วย
เดี๋ยวเราจะไป ไร่ย่าแย้มนะครับ เมื่อกี้โทรไป จองแล้ว สามารถจอดได้ เหลือหนึ่งคันพอดีนะครับ
อยู่ใกล้ๆกัน
ขับรถออกมานิดเดียวเองนะครับ ประมาณ สิบกว่านาทีก็ถึงแล้ว แต่ทางขึ้นนี่ ชันมากนะ แต่รถเราก็ ไปได้ครับสบาย ตอนแรก เราก็คิดว่าจะมาไร่ย่าแย้มนะครับ แต่ว่า เราดูในเพจช่วงนั้นมัน ถนนมันเละ กลัวรถเข้าไม่ได้นะครับ ก็เลย หาที่ใหม่ แต่เมื่อกี้โทรไปถามเขาแล้ว เขาบอกว่าถนนเนี่ย สามารถเข้าได้ปกตินะครับ เขาน่าจะ ทำให้มันดีแล้ว เอา ไฟเลี้ยวบ่เปิดเนาะแม่ใหญ่
เอ้าไล่ลักฟ้ากับยูนีตัวนี้ไอ้ ไล่ลักฟ้าที่มันที่มันเป็น
ว้าว
ตรงไหนฟ้าบนวัน
ว้าว ถนนก็ น่าจะเข้าได้อยู่นะ มีหลุมบ้างแต่ว่า หลุมไม่ลึกมาก ถนนสุดยอดมาก <laughs> ถ้ามาช่วงหน้าฝนนี่แบบ
เอาไม่ได้
รถ เตี้ยๆนี่มาไม่ได้เลยนะ ว้าว <laughs>
ดาวอังคาร ติด
เมื่อกี้ครูดไปทีหนึ่ง <laughs>
โอ้โห
คราวที่แล้วก็ที่เขื่อนลำปาว ด้านข้างนี่หายไปเลย แตก ถือกล้องไปนำเด้อ เดี๋ยวเพื่อนๆ ตอนนี้ เราได้ที่จอด
นอน
แล้วนะครับ
สวยมาก
เราได้อยู่ตรง ตรงต้นมะพร้าวนะ แล้วก็ลองดูวิว ด้านท้ายรถของเรานะ
ตรงนู้นมันเป็นแพอะ
วิวสุดยอดมาก อันนี้ ที่เขาเรียกว่าวิวหลักล้าน แต่ราคาที่พักนี่หลักร้อยนะครับ
หลักร้อยห้าสิบ
หลักร้อยห้าสิบบาท ต่อคนนะ บรรยากาศแบบ ตอนนี้ ตอนนี้แดดร้อนอยู่นะครับ แต่ตอนเย็นเนี่ยน่าอากาศน่าจะเย็นอยู่ เดี๋ยวจะบินโดรนให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ แล้วก็ ตรง เอ่อเขื่อนศรีนครินทร์ด้วยนะครับ มองลงไปเนี่ยเหมือน เหมือนเกาะที่อยู่ทางภาคใต้เลยนะครับ สวยมาก
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before the new. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing That we're all screwed when we play our roles and ignore the problems. I like to be way more patient. Stay up, I feel so outdated. How can we look the other way? Sun is out, but the sky is gray. What would happen if I took a chance? It's always hard at first glance. I don't wanna, but I know I gotta do it. The truth is hard to swallow. I think I'll chew it.
เดี๋ยวพาเดินดูห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำที่ใกล้ จุดที่เราจอดนอนเนี่ยจะมีอยู่ สี่ห้องนะครับ แยกชายหญิง ห้องน้ำเนี่ยก็จะเป็น เป็นถังนะครับ แล้วก็มี ส้วมแบบ นั่งลาก จะเหมือนกันทั้งสี่ห้องเลยนะครับ เมื่อกี้บอกผิดไปนะครับ ห้องน้ำจะมี แปดห้องนะครับ ผู้ชายสี่แล้วก็ จะอยู่ด้านหลังที่เป็นของผู้หญิงอีกสี่ห้องนะครับ แล้วก็ด้านข้างจะเป็นโถฉี่ของผู้ชาย ลานจะใหญ่มากนะครับ วิวดีด้วย ได้วิวทุกมุมนะครับที่นี้ เดินเข้ามาอีกจะมี ห้องน้ำอีกสามห้องนะครับ เป็นห้องน้ำรวม ตรงนี้น่าจะเป็น เต็นท์ เต็นท์แบบเช่านะครับ ใครที่ไม่มีเต็นท์นี่ก็ สามารถมาเช่าได้นะครับ มุมด้านในสุดนี่ ได้วิวสวยมากเลยนะ วิวสวย ไม่มีต้นไม้บังเลย น่าจะได้ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา แต่ว่าพื้นที่เนี่ยมันจะเป็นแบบ แบบลาดลงมานะครับ เวลานอนนี่อาจจะต้องเอา ส่วน ต้องหันหัว ขึ้นทางด้านบนนะครับ จะได้แบบ นอนได้สบาย ลานใหญ่มากนะครับ เดิน เมื่อกี้เดินวนรอบหนึ่ง เหนื่อยเลยทีเดียว เราจะอยู่ตรงจุดนี้นะครับ ไม่เข้าไปลึกมาก ขับเข้ามานิดเดียว จะอยู่บริเวณนี้นะ ตรงนี้วิวก็ดีเหมือนกันนะ วิวสวยเหมือนกัน
เขาบอกว่า ไฮไลท์ของที่นี่ของไร่ย่าแย้มอะ นอกจากจะมีวิวแล้วก็มีน้ำตก มันจะเป็นน้ำตกแบบ เออ น้ำตกนั่นแหละ
เดี๋ยวเราจะเดินไปที่น้ำตกนะ
ไฮไลท์ของที่นี่เลย เขาบอกนะ มันอาจจะมี
จะไปดูว่าสวยขนาดไหนนะ
วิวสวยๆ แล้วก็มีน้ำตก ด้วย แต่เย็นนะ เดินเข้ามาก็รู้สึกเย็น เจอแล้ว ระวังมะพร้าวหล่นตรงนี้
ในนี้ก็มี ลานข้างในอีกนะครับ เป็นลานกางเต็นท์ ขนาดเล็กๆนะ แล้วก็มีห้องน้ำให้ สองห้องนะครับ เดี๋ยวเราจะเดิน ลงมาดูน้ำตกด้านล่างนะครับ
ไม่เอาแต่โทรศัพท์มา อ๋อ
นี่คือวิวน้ำตกด้านล่างนะครับ สวยมาก ตอนนี้เรานั่งอยู่ตรงน้ำตกนะครับ สวยมากครับ อันนี้คือชั้นที่อยู่ด้านบนนะ เมื่อกี้เราเดินลงไปข้างล่างมาแล้ว ข้างล่างก็สวยนะ
ใหญ่นะ ว่าเป็นน้ำตกที่ใหญ่
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะครับ เดี๋ยวเราจะเอา โดรนมาบิน ตรงข้างนอกนะครับ แล้วก็ถ่ายเข้ามาว่ามันจะสวยขนาดไหนนะ อันนี้เป็นบรรยากาศ ท้ายรถของเราเช้านี้นะครับ มื้อเช้าของเราวันนี้ครับ เป็น ทอดเกี๊ยวซ่าไหม้เหมือนเดิมครับ
เออกินอย่างไม่เอา
แล้วก็ซาลาเปา
โอนกิน
กับบรรยากาศ วิวหลักล้านครับ จบไปอีกทริปหนึ่งนะครับสำหรับไร่ย่าแย้มนะ บรรยากาศบอกเลยว่าสุดยอดมากนะ วิวหลักล้านที่แท้ทรูก็คือที่นี่เลยนะ ราคาแค่หลักร้อยห้าสิบนะ บรรยากาศดีครับ สถานที่กว้างขวาง มีน้ำตกให้ถ่ายรูปเอาไปอวดในโซเชียลเน็ตเวิร์กได้นะครับ สวยมากนะครับน้ำตก มีที่เนี่ยก็จะมีไฟฟ้ามีห้องน้ำนะครับให้ใช้แต่ว่าไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะ โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ คลิปวิดีโอช่อง UI Camper ให้ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย